นี่เป็น Huracan Liberty Walk Silhouette นะครับ คันนี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นผ่านตากันไปบ้างแล้วตามงานรถหรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นออโต้ซาลอนครั้งที่ผ่านมาล่าสุดแล้วกัน คือรถคันนี้เมื่อก่อนที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นลายไอหนุมาน ลายนี้ก็เรียกว่าแบบเป็นรถที่ดังมากคันหนึ่งเลย ในวงการ car culture ในโลกนี้หรือว่าใน IG เพราะว่าลายมันเท่มากเลยทำโดยร้านเราเองเลยรับไอคอนของโฆษณาอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมันอยู่อย่างเงี้ยมา 2 ปีแล้วเบื่อก็เลยเปลี่ยนลุคกันเป็นรถขาวๆ clean ๆเพราะว่า part มันเส้นสายมันสวยมาก วันนี้เนี่ยจะพามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นรถคันนี้ของจริงนะครับ โอเค ง่ายๆเลยอันนี้จะไม่ได้พูดอะไรกันมากก็เล่าแล้วกันคร่าวๆมันคืออะไร คือ Liberty Walk เนี่ยสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก่อนหน้านี้จะเป็นสไตล์พวกแบบว่า wide body ที่เป็นโป่งเย็บด้วย rivet แต่ทีนี้เนี่ยพอมันจะมีซีรีส์ยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า Silhouette ก็คืออ้างอิงมาจากรถแข่งเนี่ยยุค 80 ที่มีรายการพวกแบบ Silhouette Series ก็จะเป็นเนี่ยไอ้พวก Silvia S12 ที่เป็นโป่งเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหมายถึงรถแข่งจริงๆนะ LB เขาก็เอาแรงบันดาลใจได้มาทำไอ้โป่งเหลี่ยมๆเนี่ยสไตล์นี้ไม่ได้ยิง rivet อีกแล้วเน้น aerodynamic สไตล์วินเทจพอเป็น Liberty Walk หรือรถสไตล์พวกแบบว่า wide body ทุกคนก็จะกังวลกับการที่ว่าจะต้องตัดรถ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ LB เนี่ยไม่ทำรถแบบนี้ขึ้นมาไม่จำเป็นต้องตัดรถอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ คือไม่ใช่ทุกรุ่นที่จะทำได้แบบคันนี้ที่ไม่ต้องตัดตัวถัง คันนี้ทำโดยไม่ตัด เพราะว่าทาง LB ได้ให้ชิ้นนี้มาเลย คือมันถอดหัวออกแล้วไม่ต้องตัด แล้วเนื่องจากมันไม่ใช่เป็น wide body โป่งเย็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนแทนของเดิมได้เลยหน้านี่หมดปัญหาเหมือนกัน ข้างหลังนี่ก็เช่นกัน คือชิ้นเนี้ยที่มาแปะเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยโอเค ถ้ามันเป็นยังไงเนี่ยถ้าคุณจะใส่ถุงลมแล้วเตี้ยขนาดเนี้ยคุณก็ต้องตัดรถอยู่ดี แต่เนื่องจากรถที่ตัวถังเป็นไอ monocoque แบบซูเปอร์คาร์บางรุ่น อย่างเช่นไอ Huracan เนี่ยตัวถังเขาแยกชิ้นกับชิ้นนี้ เพราะนั้น LB เขาเข้าใจเขาก็เลยหล่อชิ้นนี้มาให้ อันนี้ก็คือเป็นของ LB นะมาใน part เขาก็จะให้ชิ้นเดิมมาด้วยซึ่งเป็นไฟเบอร์แล้วตัดตรงนี้มาแล้ว แล้วเอานี้มาประกบ เพราะนั้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเบื่อขึ้นมา อยากจะขายรถอยากจะอะไรทำกับเดิม สามารถทำได้เลย ไม่ต้องมาแบบโหวุ่นวายมาซ่อมตัวถัง แต่ในรุ่นที่มันเป็นเหมือนพวกแบบ GTR ที่ตัวถังเนี่ยมันคือตัวถังเลย อันนี้ต้องตัดจริง คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Huracan คันแรกใน Southeast Asia เลย นอกญี่ปุ่นที่ใส่พวก Silhouette ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยยุคสมัยที่คันนี้ทำยังไม่มีใครทำมีคันนี้คันเดียว ก็คือฮามากคันนี้ มาดูข้างหน้าเนี่ยมันก็จะดูเรียบๆเหมือนกับพวกแบบ Huracan เดิมๆ ไม่ได้ดูเวอร์วังอะไรมาก แต่ว่าก็จะมีคาร์บอน front splitter ขึ้นมา ก็ในนี้ก็จะมีเป็น wide fender ตรงนี้ที่แตกต่างมาดูเผินๆเนี่ยผ่านๆเหมือนรถเดิมไม่มีโป่ง เพราะว่ามันไม่ได้มีเป็น rivet อีกแล้ว นี่แต่ว่ามันก็จะมีช่องลมตรงนี้ขึ้นมาเหนือซุ้มล้อสไตล์สมัยนิยม รถพวกแบบ turbulent ที่อยู่หมุนวนในซุ้มล้อก็คือเวลารถวิ่งเนี่ยมันก็จะมีลม drag อยู่ในล้อก็คือเป็นแรงฉุดลากเขาก็จะทำดีไซน์ตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Porsche พวก G3 RS อะไรพวกนี้ก็จะมีรูพวกนี้ อันนี้เลยพอมาดูข้างๆมุมนี้ก็จะเห็นเลยความเปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือจริงมีโป่งเห็นไหมไม่ใช่ไม่มีนี่มีโป่งนี้ระบายลมออกมาอย่างนี้อันนี้ก็คือซีรีส์คำว่า Silhouette ไม่ใช่โป่งเย็บอีกแล้วเป็นแบบนี้ side skirt ขนาดใหญ่ แต่ส่วนที่มันสวยจริงๆของรถคันนี้สำหรับผมเนี่ยคือข้างหลังนี่ก็จะเป็นโป่งสไตล์ในแปะเข้าไปเลย ไม่ได้เป็นโป่งเย็บแล้วเนี่ยท่อนเนี้ยสวยมันจะมีความเหลี่ยม บางคนที่เขาบอกว่าไอ Silhouette เนี่ยมันจริงๆผมว่าทาง LB ฉลาดนะเขาเลือกทำนะคือแบบว่าแล้วคือแล้วแต่รถอย่าง Huracan เนี่ยลงตัวเพราะรถมันก็คือเขาเรียกว่าพวกภาษาออกแบบ main ของรถเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆอยู่แล้ว พอเอาไอ้ความเหลี่ยมเนี่ยมาแปะบนความเหลี่ยมมันก็เลยดูลงตัวเข้ากันได้ดีมาก ข้างหลังนี่ก็จะมีหางตรงนี้เป็น GT Wing ส่วนจริงๆมันมี option เต็มกว่านี้ก็คือมันจะมีเหมือนเสากระโดงเนี้ยเชื่อมไปแต่มันจะต้องยึดกับตรงนี้ไอ้ฝาตรงนี้แต่ว่าทางเจ้าของคันนี้เขาไม่อยากให้มันดูโหดขนาดนั้น ยังอยากดูเหมือนกับ clean clean อยู่ก็เลยไม่ได้สั่งไอ้ option กระโดงตรงกลางขึ้นมา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือกันชนหลังมันก็รับกับโป่งข้างทั้งสอง แล้วก็มี rear diffuser ขนาดใหญ่เพิ่ม downforce ซึ่งหล่อเหลาเอาการทีเดียวก็ตรงนี้เป็นคาร์บอนทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์พวกรถที่เป็นพวกล้อเปิด แล้วก็ล้อนี่ก็จะเป็นเนี่ยเป็นล้อที่ทางเนี่ย LB เนี่ยให้นี่ทำให้ LD 97เนี่ยเห็นไหมคือจริงๆ LB ไม่ได้ทำล้อเองแต่ LB จะมี partner ที่ทำล้อให้แบบเมื่อก่อนก็จะเป็น Forgiato นี่นั่นโน่นก็จะเป็นสเปคสำหรับคันนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เบรกคันนี้ก็เป็นคาร์บอนเซรามิก ช่วงล่างแน่นอน LB ก็ต้องมากับถุงลม ถุงลมไอ้พวก Airless อันนี้ก็จบไปแล้วกับข้างนอกแบบรีวิวทั่วไป แต่ว่าความเจ๋งของรถคันนี้เนี่ยจริง ๆ มันคือสิ่งที่ทุกคนสงสัยว่ารถแบบนี้มันจะขับดีไหมวิ่งได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ใน Infinite Drive เราจะพาไปขับให้ดูว่า เฮ้ย เตี้ยเลี่ยดินขนาดเนี้ยมึงผ่านลูกระนาดยังไง มึงเลี้ยวออกจากซอยได้จริงเหรอ มึงขับไปมึงกลัวมอไซค์เกี่ยวไหม ผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันขับได้จริงๆ ผมขับรถคันนี้บ่อย โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตอนขับเป็นยังไง โอเค ตอนนี้นะครับเราจะมาขับดูว่าเจ้า LB Silhouette Huracan Feeling มันเป็นยังไง เขาบอกมันขับไม่ได้ใหญ่ part อลังการอย่างนี้วิ่งยังไงบนถนน นี่เลยถนนลาดพร้าว เวลา 5 โมง เดี๋ยวไปให้ดูช่วงล่างก็เป็นถุงลมนะครับ Airless วันนี้มีผู้โดยสารมาด้วยครับ มีหมีน้อยเพื่อนรักนะครับโผล่ตามมือ คุณแมรี่ แมรี่ฮวยโผล่มาด้วยนะครับวันนี้ อันนี้เราก็จะไปด้วยโหมด Strada นะครับ โหมด Strada ก็คือโหมด Standard นั่นเองครับ ขี่สบาย แอร์เย็นเพลงเพราะรับหญิง ไม่เน้นซิ่ง กดหน่อย ฮะขับ feeling เหมือนรถบ้านเหมือนรถสปอร์ตคันเล็กๆแบบ Audi TT เลย โอเคตอนนี้เราจะขึ้นทางด่วนแล้ว ชิวๆขึ้นมารถติดซะด้วย5 โมง คือหัวข้อวันนี้ topic เนี่ยอาจจะไม่ใช่ความแรงถ้าพูดกลางๆเลยคันนี้คือ Huracan แบบ standard คนแม่งรีวิวทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นแบบ driving แบบ experience กับรถ LB ดีกว่าคนชอบถามผมเยอะมากเลยตั้งแต่ผมทำ LB ว่าแบบวิ่งได้จริงหรือเปล่าถนนลาดพร้าวทำฉันปวดร้าวทุกเช้าเย็น คือรถ LB เนี่ยคิดมาแล้วโป่งเนี่ยดูเหมือนใหญ่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่เกินกับพวกแบบกระจกมองข้าง ถ้ากระจกมองข้างมันไปได้เนี่ย มันก็ไปได้ อันนี้ไปช่องแคบ ช่องแคบมาลากาไปทีหนึ่ง ไปได้ ขับไปต่างจังหวัดได้กินลมชมวิวอันเนี้ยผมกล้าพูดเลยว่า ให้ผมขับไปเชียงใหม่อ่ะอันนี้คือผมไม่เหนื่อย ขับได้สบายมาก แต่การขับบนถนนอย่างเงี้ยครับที่แบบ ถนนที่แบบเรียบๆระดับหนึ่งอ่ะมันก็จะมีความแข็งอยู่แล้วเพราะว่ามัน ไม่ใช่โช้ค standard มันเป็นถุงลมมันก็พูดง่ายๆมันก็เหมือนกับเราใส่โช้ค coilover แหละ คือถ้าเจอถนนรองอะไรเงี้ยมันอาจจะกระเด้งกระดอนมากอันนี้ก็ต้องบอกตรง แต่ว่าถ้าเราวิ่งแบบ performance หรือวิ่งซัดทางด่วนหรือถนนที่มันดีเงี้ยไม่มีปัญหา จากที่เราขับมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราวิ่งอยู่ในโหมดพวก Strada ทั้งหมดเลยคือมันขับสบายแหละปกติมากเลยแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวพอวิ่งแบบพวก performance มันเป็นไงเริ่มจากโหมดสปอร์ตกันเลยนี่ปรับที่พวงมาลัยเหมือนเดิมเราจะลองดู ดุดันขึ้นมาระดับหนึ่ง นี่ ดูนี่ที่แตกต่างคือเสียงท่อเลยนะตอนนี้พวงมาลัยมี handling ที่หนักขึ้นชัดเจนมากส่วนการใส่ part LB มาเนี่ยผมบอกเลยถ้าเทียบกับรถธรรมดาเนี่ยรู้สึกได้ถึงพวก downforce ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนฐานล้อที่กว้างขึ้นเนี่ยไอ้รถนี่มันขับ4อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วได้ฐานล้อกว้างเนี่ยรู้สึกเลยว่าช่วงล่างมันแบบ คมขึ้นเยอะ อันนี้ก็เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ สุดท้ายเลยนี่มาลองอันนี้ดีกว่าที่ทุกคนชอบ โหมด Corsa อีกจึ๊กหนึ่ง โหมด Corsa ก็ดูเดือดครับ โอเคสำหรับในซูเปอร์คาร์ด้วยกันเนี่ยใน list นี้ผมว่า Huracan ก็เป็นรถที่ขับสนุกนะครับก็ไม่ได้แพ้ใครก็คือต้องบอกว่านี่คือ standard ของ Huracan เป็นรถซูเปอร์คาร์คันหนึ่งที่ดีอ่ะ ขับสนุกดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าความแรงมันแน่นอนสู้รถ modify ไม่ได้เนาะ แล้วก็เหมือนที่ผมบอกทุกครั้งเราทดสอบทุกอย่างเนี่ยวิ่งอยู่ 2-3 เกียร์เนี่ยเราขับอยู่ในความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับ โอเคครับ ก็เป็นที่หอมปากหอมคอแล้วครับกับการเอาเจ้า LB Silhouette Huracan มาซัดให้ดู ขับสบายหายห่วงบอกเลย ตอนนี้เหงา คันนี้ก็มีคันเดียว ใครอยากทำแบบนี้บ้างติดต่อมานะครับ ที่ Infinite Motorsport ขอขายของอีกแล้วนิดนึง โอเค แล้วเราก็ขับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณคุณแมรี่ด้วยนะครับ ที่มาร่วมกับเราในวันนี้โผล่มาอีกที บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ Infinite Drive